สวัสดีครับ วันนี้ถ้าหากว่าใครลืมคำถามกันลืมของ Apple ID นะครับ หรือเขาจะเรียกว่า security question เวลาที่เราจะเปลี่ยนรหัสผ่านอะไรเงี้ย เออแล้วจะทำยังไงนะครับ อย่างแรกก็คือเราต้องไปเช็คเบอร์โทรก่อน ถ้าสมมติว่าใครอยู่ต่างประเทศนะครับ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์เนี่ยครับ support apple dot com ตามลิงก์นี้เลยนะครับ พิมพ์ตามลิงก์นี้เลยเดี๋ยวผมล็อกเอ่อเก็บไว้ข้างล่างนะครับ ก็ไปดูว่าเบอร์โทรอยู่ที่ไหนของประเทศอะไรนะครับ ถ้าอเมริกาก็โทรเบอร์นี้นะครับ ถ้าไทยถามว่าไทยไทยต้องโทรไหน ไทยคลิก ตัวนี้ครับ แล้วก็โทรเบอร์นี้ครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ สี่ โทรได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ โอเค โทรเลยนะครับ โทรเสร็จปุ๊บ ขั้นที่ สอง มาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Apple ID นะครับ ค้นหานี้ก็ได้ Apple ID เฉยๆนะครับ ก็จะเจอ Manage your Apple ID ตรงนี้คลิกเลย นะครับ คลิกมาที่นี่แล้วก็ล็อกอินด้วย Apple ID ของเรา ในกรณีนี้คือเรารู้ username กับรหัสผ่านหมดนะ เออ ก็คือ จะไม่ใช่ ไม่รู้รหัสผ่าน อันนี้คือเรารู้รหัสผ่าน แต่ว่าเราลืมคำถามกันลืมนะครับ คำถามกันลืมคืออะไรตรงนี้ครับ คือ security question ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นคำถามกันลืม นะครับ ถ้าเราต้องการที่อยากจะเปลี่ยนเพราะว่าเราจำพวกนี้ไม่ได้แล้วเราจะทำยังไงนะครับ วิธีการก็คือให้กดที่ support pin ครับ support pin ตรงนี้นะครับ ก็จะมี temporary temporary support pin ให้เรากด generate pin นะครับ มันก็จะได้ตัวเลขสี่ตัวขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นเราก็บอกให้เจ้าหน้าที่ทาง Apple ทราบไปว่า เนี่ยผมลืม คำถามกันลืมของ Apple ID ช่วยรีเซ็ตให้หน่อย ผมมี support pin ให้ ก็เอาหมายเลข support pin ตัวนี้ให้ support pin มันจะใช้ได้ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ก็คือแนะนำว่า เราโทรหา Apple แล้วเราเปิดหน้านี้ขึ้นมาแล้วก็ค่อย generate ให้เขานะครับ พอเจ้าหน้าที่ทาง Apple เขาได้รหัสสี่ตัวนี้แล้ว ก็จะ verify ได้ว่าเออเราเป็นเจ้าของบัญชีจริงๆ จากนั้นเขาจะรีเซ็ตคำถามให้เราสามารถตั้งคำถามกันลืมของ Apple ใหม่ได้นะครับจำนวนสามข้อ ตั้งแล้วก็อย่าลืมจดไว้ด้วยนะครับ โอเค หวังว่าจะช่วยได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับ ติดตามกันที่เพจ iPhone ดอท เน็ต ใน Facebook ด้วยนะครับ สวัสดีครับ